ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีรายงานความคืบหน้าล่าสุดในการสืบสวนคดีว่าจากการเก็บวัตถุพยานที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีตรวจพิสูจน์แล้วจำนวน 113 ชิ้น โดยเป็นหลักฐานบนที่เกิดเหตุ 16 ชิ้น เก็บตัวอย่างสารพันธุกรรมหรือ DNA บุคคล 154 ตัวอย่าง หลักฐานสำคัญสุด 16 ชิ้น บริเวณจุดเกิดเหตุ ตรวจสอบด้วยเครื่องมือพิเศษที่สุดในภูมิภาคอาเซียน มีในไทยและสิงคโปร์เท่านั้น ขณะที่ในการสอบสวนหลักฐานสำคัญยืนยันตัวคนร้ายได้แล้ว รายงานข่าวแจ้งว่าจากหลักฐานที่เก็บได้เส้นขนที่พบอย่างน้อย 3 เส้น และเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัดหั่นด้วยมีดขนาดเส้นละ 1 เซนติเมตร จำนวน 36 เส้น โยงชัดที่ตัวคนร้ายและกำลังสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเข้าสำนวนเพื่อจับกุมคนร้ายคดีน้องชมพู่ ย้อนไปเมื่อ 2 ตุลาคม 63 สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยถึงการตรวจ DNA คดีน้องชมพู่ว่าสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตรวจพบวัตถุพยาน 257 รายการ นำวัตถุพยานทั้งหมดตรวจหา DNA โดยเส้นผมที่พบไม่มีรากผมทั้งหมด ทำให้ไม่สามารถตรวจแบบนิวเคลียสหรือนิวเคลียส DNA ได้ ต้องตรวจด้วยการตรวจแบบไมโทคอนเดรีย DNA ซึ่งไม่สามารถชี้ตัวบุคคลแต่จะชี้ได้ว่าสารพันธุกรรมหรือ DNA ที่พบตรวจสอบ DNA ของสายมารดาซึ่งในกรณีนี้ต้องเป็นญาติฝ่ายหญิง สายมารดาที่เกี่ยวพันทางสายเลือดเช่นแม่ น้า ป้า พี่สาว ยาย หากพบไมโทคอนเดรียนี้ตรงกันตกอยู่บริเวณของสายมารดาก็สามารถเชื่อมโยงได้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มากกว่าเส้นขน เส้นผม เจาะลึกหลักฐานคดีน้องชมพู่ 4 สมมุติฐานชี้ตัวคนร้ายทำไมลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัย คดีน้องชมพู่ฮือฮาอีกครั้ง มีรายงานว่ารู้ตัวคนร้ายแล้ว จากพยานและหลักฐาน DNA ที่พบในชุดเกิดเหตุ ต่อจิ๊กซอว์ลงตัว ระบุตัวคนร้ายย้อนคดีทำไมลุงพลต้องสงสัย คดีน้องชมพู่การเสียชีวิตปริศนาของเด็กหญิงวัย3 ขวบชาวบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารผ่านมานับ1 ปี ตั้งแต่ 11 พฤษภาคม 63 ที่เด็กหญิงหายตัวไปจากบ้านพัก ก่อนพบศพเปลือยในวันที่ 14 พฤษภาคมบนเขาภูเหล็กไฟ เขาสูงชันห่างจากบ้านพักอย่างน้อย 1.8 กิโลเมตรคดีน้องชมพู่ล่าสุดมีความคืบหน้าสำคัญส่วนหนึ่งของหลักฐานสำคัญ 16 ชิ้นซึ่งพบในจุดเกิดเหตุกำลังถูกใช้มัดตัวคนร้ายฆ่าน้องชมพู่ชุดสืบสวนทิ้งปริศนาไว้เมื่อ 2 ตุลาคม 63 หลักฐาน 16 ชิ้นไม่อาจเปิดเผย แต่สำคัญตรวจด้วยเครื่องมือพิเศษมีบุคคลต้องสงสัยรอหลักฐานครบถ้วน ล่าสุดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือผบตร.เผย ที่ผ่านมาว่าคดีน้องชมพู่ยังไม่จบแต่มีคำตอบให้แน่นอน ช้าเร็วอยู่ที่เราตอนนี้ timeline timing อยู่ที่เรานั้น เมื่อไหร่ก็ตามเราเริ่ม kick off timing จะไปอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นคือใคร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำว่าคดีน้องชมพู่มีคำตอบแน่แต่วันไหนตนจะแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้ง เมื่อถามว่ามีแนวทาง ส่งสำนวนให้กับอัยการสั่งยุติการสอบสวน หากไม่รู้ตัวคนร้ายหรือไม่พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่าผมเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถามว่าสังคมเราจะจับคนร้ายได้หรือไม่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า ก็ให้ดูผมเชื่อว่าไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ได้รู้ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ ให้สังคมตัดสินก็แล้วกัน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่ดีใจหลังตำรวจบอกสัปดาห์หน้าจับคนร้ายได้แน่หลังเฝ้ารอนานกว่าปี ที่มุกดาหารรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารยืนยันสัปดาห์หน้ามีข่าวดีแน่คดีน้องชมพู่ด้านแม่น้องชมพู่ยอมรับดีใจอย่างมากที่ทราบข่าวเพราะเฝ้ารอมามากกว่า1 ปีเผยหลักฐานสำคัญมัดตัวคนร้ายคือผลตรวจ DNA จากหลักฐานบางอย่างที่เจอบริเวณจุดพบศพน้องชมพู่ 30 พฤษภาคมมีรายงานข่าวความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาหรือน้องชมพู่ที่ถูกพบเป็นศพในสภาพเปลือยกายอยู่บนภูเหล็กไฟ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร พันตำรวจเอกชัดชัยวงศ์สุนะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ยืนยันว่าคดีดังกล่าวมีความคืบหน้าไปมาก โดยภายในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีข่าวดีซึ่งรายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้ ต้องรอให้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้ให้ข้อมูลด้วยตัวท่านเอง ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ ยอมรับรู้สึกตื่นเต้น และยินดีที่ทราบข่าวว่าตำรวจเตรียมสรุปสำนวนคดี เนื่องจากเป็นสิ่งที่ครอบครัวเฝ้ารอมาตลอดมากกว่า 1 ปี จากนี้หวังว่าตำรวจจะจับกุมผู้ก่อเหตุ มาดำเนินคดีให้ได้เร็ววัน ส่วนหลักฐานที่เป็นเส้นขนจำนวน 3 เส้นนั้น ตนคาดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่นำไปประกอบกับหลักฐานอื่น ที่จะนำไปสู่การจับกุมตัวคนร้าย ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมบรรยากาศที่บ้านนายชัยพลวิภา ตั้งแต่เช้าวันเดียวกันนี้มีเฉพาะเหล่ายูทูบเบอร์อยู่หน้าบ้าน เพราะเจ้าของบ้านคือนายชัยพลกับนางสมพร พร้อมกับลูกชายทั้งสองคนได้เก็บของออกจากบ้านกกอกขับรถเดินทางไปที่บ้านวังเยี่ยม บ้านพ่อของนายชัยพลที่อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครตั้งแต่เมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาวานนี้แล้ว สำหรับหลักฐานที่จุดพบศพจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ไขปริศนาว่าใครคือคนร้าย เพราะขอศาลออกหมายจับคนร้ายในครั้งนี้ ผลที่ระบุชัดเจนคือผลทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยมีการตรวจสอบอย่างละเอียดในเรื่องของ DNA ที่พบบริเวณจุดพบศพ ทั้งหมดอยู่ในระหว่างการสรุปสำนวน คาดว่าจะส่งสำนวนให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้า ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ฝากดูพ่อแบม เวลานี้ยูทูบเบอร์หลายช่องได้นำเสนอข่าวพ่อแบม แห่งกกอกว่าอยู่ในอันตราย เพราะถูกปองร้ายจากคนนิรนาม ให้เดาว่าชายนิรนามนั้นคือลุงเป็นอื่นไปไม่ได้ อะไรจะช่างบังเอิญหรือประจวบเหมาะกับข่าวตำรวจอาจมีหมายจับออกมาในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นี้ และพลันที่ข่าวตำรวจจะมีหมายจับ ก็มีช่อง YouTube หลายช่องออกข่าวเป็นระยะระยะว่ามีการข่มขู่พยาน มีการติดสินบนพยาน โดยคนมีฐานะน่าจะบอกไปเลยคนมีฐานะคือลุง แถมช่างเวอร์ช่างวาก็ออกมาให้ข่าว คนร้ายมี2คน วงเล็บ น่าจะหมายถึงลุงกับภรรยา ซึ่งดูไม่มีเหตุและผลเอาเลยทีเดียว ที่พวกเขาเหล่านั้นออกมาให้ข่าวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ ตามจิตวิทยา ผู้กระทำความผิด ถ้ารู้ตัวว่าจะถูกจับได้ ก็มักจะหาทางโยนความผิดออกไปให้พ้นตัว แต่ถ้าออกตัวมาพูดเอง ก็อาจจะถูกสงสัย จึงใช้คนใกล้ชิดมาแสดงแทน อย่าลืมว่าพ่อแบม เขายืนอยู่ฝ่ายไหนมาตลอด ดังนั้น การออกมาดิ้น หรือออกมาเต้น เป็นเจ้าเข้าของฝ่ายหนึ่ง ทำให้ต้องสงสัยเข้าไปเรื่อยๆ แบบวัวสันหลังหวะ เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายไหนจะแสดงลิเก ออกมาอย่างไร ก็ไม่มีผลทำให้สำนวนการสอบสวนเปลี่ยนแปลงไปได้ เหมือนลิงแก้แห ยิ่งแก้ยิ่งสับสน ยิ่งยุ่งไปกันใหญ่ ฝ่ายลุงนั้นใช้วิชา สงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ที่สงบก็ ไม่ใช่ใช้วิชาอะไรหรอก เพียงแต่ลุงนั้นเขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้กระทำผิดแต่อย่างใด จึงนิ่งเสียตำลึงทอง ปล่อยให้อีกฝ่ายปล่อยไก่ออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมดแรงไปเอง ท้ายนี้ทนายฝาก YouTube ช่องทนายด้วยครับ ชื่อช่องว่า ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล เพราะอนาคตอาจจำเป็นต้องใช้